ตอนที่เจ็ด บ้านกลางเก่ากลางใหม่ ดวงไฟชั้นสองยังส่องสว่างหลังจากเจ้าบ้านเพิ่งเดินทางมาถึง ร่างบางเดินออกจากห้องน้ำเส้นผมสลวยผูกปล่อยสยายเดินไปหยิบมือถือรุ่นเก่ามาเปิดข้อความเห็นข้อความจากยายบัวเมื่อช่วงตอนเย็นรีบกดต่อสายหาทันที บัวเกิดอะไรขึ้นฉันเพิ่งเห็นข้อความ โดนคนขับรถตามแต่ไม่เป็นอะไรแล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านส่วนคุณคทาวุฒิก็กลับไปแล้ว แจ้งความหรือยัง ไม่ได้แจ้งแจ้งไปเดี๋ยวก็เป็นข่าวอีก ก็จริงแต่เมื่อกี้บอกเพิ่งกลับไป ถ้างั้นก็แสดงว่า พิมพ์ออนแซวอีกฝ่ายพอฟังจากน้ำเสียงเธอคงกลัวไม่น้อยจึงไม่อยากให้คิดมาก ไม่มีอะไรทั้งนั้น พอหนีจากพวกนั้นได้เราก็ไปนั่งกินผัดไทยด้วยกันเขาแค่มาส่งที่บ้านแล้วก็กลับไป ว่าเสียดายจัง ทำไมไม่ชวนเข้าบ้านล่ะ พอเลยฉันไม่คุยด้วยแล้ว ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะต่อให้เขาไม่ได้ตามเธอแต่วันนี้มันรู้ว่ามีเธออยู่ด้วย อืมขอบใจมากนะ ป้ายสายตัดไปแม้เรื่องจบแค่นั้นแต่ลางสังหรณ์บอกเธอว่ามันยังไม่จบพรุ่งนี้ ค่อยบอกเขาอีกทีก็แล้วกันพอคิดได้หญิงสาวก็ล้มตัวลงนอนแสงไฟถูกดับลง พิมพ์ออนกำลังขมักเขม้น กับการเช็ดกระจกบริเวณทางเดินในตอนเช้าของวันใหม่ก่อนจะถูกแรงกระชากจากด้านหลังแม้เล็กน้อยแต่สามารถทำให้เธอปลิวไปติดกับแผ่นอกกว้างกำยำอย่างง่ายดาย อ้อมแขนแข็งแรงกอดรัดแน่นหนา จนเส้นผมสักเส้นยังลอดผ่านไม่ได้ ดวงตากลมโตช้อนขึ้นมองใครที่กล้าทำอุกอาจเช่นนี้แน่นอนว่ามีคนเดียวที่มักเข้าถึงเนื้อถึงตัวเธอ ใบหน้าหล่อเหลากระชากใจได้ทุกครั้ง ก้มมองต่ำ ท่านประธานจะทำอะไรคะ พิมพ์ออนขยับหลบเมื่ออีกฝ่ายจงใจโน้มลงใกล้ แต่ก็ไม่พ้นอ้อมแขนแข็งแรง กักขังร่างเธอไว้และนั่นทำให้ปลายจมูกจมหายไปกับแก้มของเธออย่างจงใจ เก็บดอกเบี้ย รู้ไหม ผมรอเวลานี้ตลอดทั้งคืน เสียงทุ้มผ้ากระซิบข้างหู เขาเฝ้ารอเวลานี้มาตลอดทั้งคืนจริง หลังจากถูกเจ้าหล่อนจู่โจมเมื่อคืนนั้น ร่างกายก็ร้อนเผา มีเพียงสิ่งเดียวที่เยียวยาไม่ให้การควบคุมตัวเองที่แสนดีเยี่ยมมาตลอดหลายปี พังทลายลง เรื่องของคุณสิคะ มาบอกออนทำไม ปล่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้า ก็ได้ลือกันทั้งบริษัทอีกหรอก พวงแก้มร้อนเผา กลิ่นอายบุรุษทำสมองเบลอ เรี่ยวแรงเริ่มถดถอย แม้แต่แรงจะขัดขืนก็ยังน้อยนิด ลือก็ลือไปสิ ที่ผมสนใจคือคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยผมตอนนี้ ก็ได้ค่ะ หลับตาก่อนสิคะ พิมพ์ออนหันสบสายตา น้ำเสียงและแววตาคู่นั้น จริงจัง จนเธอไม่อาจหลีกเลี่ยง จำต้องยอม ทำตามคนเอาแต่ใจ บดินทร์ยอมหลับตา หญิงสาว มองซ้ายมองขวา ไร้ร่างคนอื่น ยืนหน้าใกล้ คิดหอมแก้มอีกฝ่าย หรือเป็นความตั้งใจของเขา ริมฝีปากของเขา หันมาจูบปากเธอ ฝ่ามือกระชับท้ายทอย ให้รับจูบร้อนแรง ตามอารมณ์ปรารถนามากขึ้น จูบที่ดูดเรี่ยวแรงหญิงสาว จนต้องอิงกายกับร่างหนา ไม่แม้ขัดขืน เพราะเธอเองก็รุ่มหลง ไม่ต่างจากเขา รสจูบกระหายหิว รุนแรงกว่าคราวแรก เริ่มเปลี่ยนเป็นหวานปานน้ำผึ้ง มอมเมาไม่รู้เบื่อ พนักงานสองคน ปิดปากร้อง รีบหลบมุม เมื่อเห็นภาพบาดตาบาดใจ เข้าอย่างจัง ก่อนจะเพ่งดูว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ก็ต้องรีบพากันออกจากตรงนั้น ทันที สวนทางกับเลขาหนุ่ม ชลิตเองพอเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้พนักงานพวกนั้นวิ่งหนีก็เข้าใจทุกอย่าง จึงเดินหลบเลี่ยงไปที่อื่นแทน นี่นี่นี่ รู้อะไรไหม เมื่อเช้าพวกเราไปเจออะไรเข้า เจออะไรหรอ และแล้วข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ที่แน่ชัด ระหว่างท่านประธานหนุ่มกับสาวใช้คนสวย ที่เรียกได้ว่าเป็นซินเดอเรลล่า ในตอนนี้แพร่สะพัดทั่วบริษัท สาวเล็กสาวใหญ่ต่างร้องไห้ระงมที่ต้องอกหักพร้อมเพรียงกัน บ่ายวันเดียวกัน หลังกินข้าวเที่ยง แทบจะเรียกว่ายังไม่ทันได้แตะของที่ซื้อมาด้วยซ้ำ เสียงแซวพร้อมกับสายตาทุกคู่ มองมา ชวนอึดอัด ปนสงสัยจนยายบัวส่งข่าวสารในบริษัทให้ดูถึงรู้ว่าพวกเขากำลังพูดอะไรอยู่ ร่างบางพรวดพราด เข้าห้องทำงานโดยไม่เคาะตรงไปหาชายหนุ่มที่นั่งทำงานไม่สนใจการมาของเธอสักนิด มือถือถูกวางลงตรงหน้า พร้อมขยายข้อความระบุให้อีกฝ่ายดู ท่านประธานดูนี่สิคะทุกคนในบริษัทรู้เรื่องที่เราจูบกันเมื่อเช้าแล้วเขาเอาเรื่องของเราไปลงในบอร์ดข่าวบริษัทด้วย บดินทร์มองยิ้มยิ้มชอบนักคำว่าเรื่องของเรา ก่อนจะแซงทำหน้านิ่ง มองหญิงสาว อืมแล้วทำไมหรอ ทำไมหรอคุณถามมาได้ว่าทำไม สองมือยันโต๊ะทำงานก่อนจะนั่งลงมองอีกฝ่ายสิ้นคำพูดต่อทำไมคนเดือดร้อนต้องเป็นเธอเขาเป็นผู้บริหารต้องกลัวการเสียชื่อเสียงสิแต่นี่กลับนิ่งอยู่ได้ ก็ผมไม่เห็นความเสียหายอะไรนี่ คุณไม่แต่ฉันเป็นนี่ แล้วทีนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พิมพ์ออนลุกไปนั่งบนโซฟาสีหน้ากัดกุ้มจากคำพูดเสียอกเสียใจวันนี้ดูท่าทางท่านประธานของเธอคงเป็นขวัญใจของพนักงานจำนวนมาก แถมคิดเรื่องหนึ่งขึ้นได้เขาร่ำรวยมีบริษัทหลายสาขาทุกคนต้องรู้เรื่องนี้เป็นแน่ บดินทร์ระบายยิ้มลุกไปนั่งข้างๆจับบ่าเล็กทั้งสองให้หมุนหน้าเข้าหาตน เลื่อนฝ่ามือกุมแก้มนวลเงยให้สบสายตา ไว้ที่เดิมสิผมบอกแล้วใช่ไหมเลิกสนใจคนอื่นสนแค่ผมก็พอ คุณพูดง่ายสิเป็นท่านประธานบริษัทนี่ใครจะกล้านินทาคุณออนสิเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดธรรมดาไม่ได้มีอำนาจสั่งใครสักหน่อย พิมพ์ออนแกะมือออก แล้วนั่งหันข้างให้ต้องยอมรับกับตัวเองอย่างเลี่ยงไม่ได้ว่าเขามีอิทธิพลต่อหัวใจเธอมากในตอนนี้ทุกการกระทำเอาใจใส่ทุกน้ำเสียงนุ่มนวลทุกอย่างดูคล้ายว่าเธอเป็นคนพิเศษเหลือเกินแต่มันจะใช่หรือ เศรษฐีเช่นเขามีผู้หญิงมากมายให้เลือกหาคนธรรมดาจนๆอย่างเธอจะมีค่าต่อหัวใจเขาได้อย่างไรกัน หากไม่ใช่ของแปลกที่อยากคั่นเวลาใช้แก้เหงาเท่านั้น คิดแล้วก็พานทำหน้าเศร้าจนคนข้างกายจับสังเกตและอ่านทะลุปรุโปร่งถึงความคิดเจ้าหล่อน คุณแน่ใจเหรอว่าเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดธรรมดาเท่านั้น ข้อศอกยันกับพนักพิงหลัง ขยับมองหน้าหญิงสาวตรงๆ ก็ใช่สิคะ จะเป็นอย่างอื่นได้หรอ พิมพ์ออนหันมองชายหนุ่ม นั่นสินะ ความผิดหวังทำให้ใบหน้างามงอหงิก ส่งค้อนให้ตากลับ หมดธุระออนแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วช่วยไปแก้ข่าวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คนพูดไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังสั่งท่านประธานบริษัทนี้อยู่ ลุกขึ้นสะบัดหน้าเชิด ย่ำเท้าออกไป นี่นะหรือคนที่ไม่มีอำนาจสั่ง แต่กำลังสั่งอยู่แท้ๆ บดินทร์ส่ายหน้าเอ็นดู สายตาทอดมอง ร่างหญิงสาว หายไปกับบานประตู หากเจ้าหลอนหันมา คงได้เห็นสายตาอ่อนโยนคู่นี้เป็นแน่ คราวนี้ทุกคนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพิมพ์ออน มีเพียงก็แต่หญิงสาวที่ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าฐานะกว่าครึ่งได้ก้าวเข้าตำแหน่งคุณนายติวานนท์ ตรอกมืดมืดไฟกิ่งตามข้างทางติดติดดับดับ มองแทบไม่เห็น เท้าเล็กย่ำเร็วๆไปข้างหน้าอีกเพียงไม่กี่อึดใจก็ถึงบ้านพัก ร่างบางเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งเมื่อเห็นเงาตามหลังทันทีที่เปิดประตูรั้วได้ ยายบัวก็รีบเข้าบ้านไม่เหลียวหลังมอง เสียงหอบหายใจดังรัวเร็วเช่นเดียวกับหัวใจที่เต้นแรง มือเล็กขยับเปิดไฟทั่วทั้งห้องโถง ปรากฏภาพเข้าของเละเทะเหมือนกับถูกค้นหาอะไรบางอย่างของใช้ทั้งตู้ รูปภาพถูกขว้างทิ้งแรงๆจนแตกกระจายความกลัวแล่นเข้ามาจับใจน้ำตาไหลรินทั้งสองข้างเมื่อเห็นอักษรสีแดงตรงผนัง แพทย์สยา ครึ่งชั่วโมงต่อมาตำรวจหลายนายเข้ามาเก็บรายละเอียดและถ่ายรูป รวมถึงสอบปากคำยายบัวอยู่นานข้างกายหญิงสาวมีพิมพ์ออนคอยกอดปลอบขวัญ วันนี้คุณคงพักที่นี่ไม่ได้ พอจะมีที่ไหนปลอดภัยให้ไปหรือเปล่าครับ นายตำรวจถาม ยายบัวส่ายหน้าเธอไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนที่นี่เป็นบ้านเธอ ส่วนแม่เข้าบำบัดเลิกสุรา จะให้ไปเปิดโรงแรมพักก็กลัวเหลือเกิน พักบ้านฉันก่อนไหม ที่บ้านไม่มีใครมีแค่ฉันคนเดียวเดี๋ยวคืนนี้ฉันโทรหาเจ๊มาอยู่เป็นเพื่อนด้วย พิมพ์ออนบอกหลังทราบเรื่องเธอก็รีบขับรถมาหาแต่ในระหว่างทาง บดินทร์โทรมาเลยได้คุยกันแต่ไม่นึกว่าเขาจะมาด้วยดวงตากลมโตเลื่อนมองชายหนุ่มที่กำลังคุยกับผู้กำกับใหญ่อยู่ไม่ไกล ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน เธอขึ้นไปเก็บของก่อน ฉันขอไปคุยกับท่านประธานสักครู่ บอกเสร็จก็ลุกไปหาชายหนุ่ม ท่าทางสีหน้าเหมือนอีกฝ่ายรู้อะไรเข้า แต่ทันทีที่เธอเข้าไป ทั้งสองก็หยุดพูด แล้วแยกตัวออกไป รู้ตัวคนทำผิดแล้วหรอคะ พิมพ์ออนกระซิบถาม เพราะกลัวว่าคนร้ายจะยังอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ยัง แต่กรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง คนที่เคยใกล้ชิดกับคทาวุธมักจะโดนแบบนี้เสมอ บดินทร์เล่า พร้อมก้มมอง ดวงหน้าที่ชอบหาเรื่อง หากเขาไม่อยู่ด้วย ไม่รู้ว่าคิดจะทำพิเรนทร์อะไรอยู่ไหม รอบก่อนจับคนร้ายได้ไหมคะ จับได้ เธอถูกส่งตัวเข้ารับการบำบัดจิต เพิ่งออกมาไม่นาน งั้นก็จับได้สิคะ ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันไหม แถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด ที่พอเห็นหน้าคนร้ายชัดเจน แล้วคุณจะทำยังไงหรอคะ เรื่องนี้ต้องให้คุณช่วยด้วย คำพูดของเขาทำเธอสงสัย แต่สายตาคมและสีหน้ามั่นใจทำให้เธอรู้ว่าบดินทร์มีแผนรับมือแน่ ไม่เช่นนั้นคงไม่พูดเช่นนี้ ยายบัวเก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไปพอจำเป็นก่อนจะลงมาด้านล่าง ตำรวจเดินทางกลับไปหมดแล้ว ที่นี่ถูกกั้นเป็นสถานที่เกิดเหตุ สองสาวขับรถกลับบ้านพัก โดยมีบดินทร์ขับตาม พอเห็นทั้งสองเข้าบ้านอย่างปลอดภัย เขาจึงกลับ ไม่ลืมกำชับ หากมีอะไรให้รีบโทรหาเขาทันที พิมพ์ออนลุกขึ้นนั่ง พร้อมดึงมาร์กบนหน้าออก มองยายบัวที่กำลังเดินมาที่เตียง จะบอกเขาไหม ไม่ ฉันไม่อยากโบยว่าเป็นความผิดของเขาที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็ตามใจ ตามใจเธอแล้วกัน พิมพ์ออนพยักหน้ารับ ถ้าเกิดจับคนร้ายไม่ได้ แล้วเธอยังถูกวุ่นวายแบบนี้อยู่ล่ะ เรื่องนั้นฉันยังไม่ได้คิด ระหว่างนี้เธอก็พักที่นี่ไปก่อน ท่านประธานสั่งติดกล้องวงจรปิดไว้แล้ว คงไม่กล้าทำอะไรหรอก พิมพ์ออนบอก ความจริงเธอก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าที่บ้านถูกติดกล้องวงจรปิดไว้ โดยข้ออ้างความปลอดภัย หรือตั้งใจจับตาดูนั้น ไม่อยากคาดเดาให้ปวดหัว ท่านประธานนี่ใจดีจังเลยเนาะ เป็นห่วงเป็นใยพนักงานอย่างเราๆมากเลย แน่นอนสิ ว่าแต่ความสัมพันธ์ของพวกเธอไปถึงขั้นไหนแล้ว ขอบเตียงหรือยัง หยุดเลยยายบัว เลิกล้อฉันได้แล้ว วันนี้ทั้งวันฉันโดนที่ทำงานล้อจนต้องเอาปี๊บคลุมหัวอยู่แล้วเนี่ย ใครจะกล้าว่าว่าที่คุณนายติวานนท์กัน ยายบัวล้อก่อนจะหลบหมอนใบใหญ่ ที่อีกฝ่ายฟาดลงมา สงครามหมอนขนาดย่อมเกิดขึ้นชั่วครู่ ก่อนพักรบทิ้งกายนอนหอบ ไม่นานแสงไฟทั้งห้องก็ปิดลง แล้วเจอกันตอนที่ เจ็ดจุดสอง เร็วๆนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียน จะทำผลงานใหม่ๆออกมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ